คนที่ เราเห็นว่าไปเป็นเคยเป็นปัญญาชนหัวก้าวหน้าเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองหัวก้าวหน้า แล้วทำไม ไปเป็นเสื้อเหลือง เห็นไหมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันมีรากที่มันโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ทราบแต่มันไปด้วยกันกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ ต่อต้าน นะครับต่อต้านประชาธิปไตยอย่างที่คณะราษฎรอยากสร้างขึ้นนี่แหละ นะครับโดยไม่รู้ตัวไปด้วยกันได้เลยนะครับไปด้วยกันได้เลย คือลดทอนความสำคัญ ของระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ปัจจุบันก็คือช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าเราเห็นชัดว่า ความปมความขัดแย้งทางการเมืองที่สำคัญมากๆก็คือว่ามันเกิดการประทะกันระหว่าง ในแง่ของอำนาจว่าตกลงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้อยู่ที่ใคร นะครับเป็นอำนาจของประชาชน หรืออำนาจอื่นที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนโดยแสดงออกโดยพื้นที่ที่มันแสดงออกอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆก็คือสภาผู้แทนราษฎร บทบาทของคณะราษคณะราษฎรซึ่งเป็นผู้ริเริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นก็ เอ่อเรียกว่า ถูกจำกัดแล้วก็ประสบความพ่ายแพ้ไปในทางการเมืองที่เป็นจริงนะครับโดยเฉพาะหลังการรัฐประหารครั้งแรกที่ที่มีการฉีกรัฐธรรมนูญก็คือการรัฐประหารปี สองสี่แปดเก้า เรื่อยมาจนจบบทบาทของคณะราษฎรเรียกว่าอาจจะ โดยสมบูรณ์อย่างเป็นทางการก็คือตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เป็นต้นมานะครับแล้วก็ ระหว่างทางตั้งแต่เริ่มแรกก็ ก็การอภิวัตหรือการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นก็ถูกตอบโต้ตลอดเวลานับตั้งแต่ ปีแรกนะครับ โดยนำโดย กลุ่มที่เราอาจจะเรียกว่าอุลตร้ารอยัลลิสต์หรือที่อาจารย์ปรีดีจะใช้ว่าผู้เกินกว่าราชา นะครับ ซึ่ง การโต้การอภิวัต นั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่านะครับไม่ได้หมายความว่า จะเปลี่ยนระบอบ นะครับระบอบใหม่เนี่ยระบอบราชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญหรือปัจจุบันเราเรียกว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี้นะครับ ไปเป็น สมบูรณาญาสิทธิราชย์เหมือนเดิม นะครับ เพียงแต่พยายามที่จะปรับ นะครับแต่งใหม่ นะครับทำให้ราชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยกลายไปเป็น ระบอบอื่นแบบแอบแฝงนะครับ ซึ่งมันอาจมีอาจจะเรียกได้หลายชื่อซึ่งปัจจุบันชื่อล่าสุดนะครับที่ผมเริ่มเห็นมีการพูดถึงอย่างเป็นระบบมากขึ้นก็คือราชาธิปไตยตาม รัฐธรรมนูญ นะครับเปลี่ยนคำว่าใต้เป็นตามนะครับซึ่งนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ นักวิชาการนะครับแล้วก็นักประชาธิปไตยที่จะต้องศึกษาติดตามต่อไปว่า มันคืออะไร นะครับ วันนี้ก็มีการฉายแอนิเมชันใช่ไหมครับโต้การอภิวัตน์สองสี่เจ็ดห้าเหมือนกันในโรงหนังนะครับแข่งกับอดีตพรรคอนาคตใหม่ <laughs> นะครับอันนั้นก็อันที่หนึ่งก็ต้องเรียกว่าต้องยอมรับว่า ภารกิจนะครับจุดมุ่งหมายในการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้านั้นยังไม่สำเร็จและยังมีการต่อสู้โต้ไปกันไปโต้กันมาอยู่ตลอดเวลา นะครับ นั่นคือประการที่หนึ่ง เอ่อ ทีนี้ ถามว่า ผมไปคำถามสุดท้ายก่อนเลยว่า เอ๊ะแล้วมันจะไปถึงประชาธิปไตยสมบูรณ์ได้ไหม นะครับผมขอกลับไปอันสุดท้ายก่อนเลยนะครับ คือ ผมคิดว่าประชาธิปไตยมัน อาจจะไม่มีทางสมบูรณ์นะครับเอาต้องพูดอย่างนี้ก่อนในความเข้าใจของผมก็คือว่าเวลาอาจารย์ปรีดีพูดถึงประชาธิปไตยสมบูรณ์นั้นเนี่ย จุดเน้นเลยก็คือว่าท่านเน้นว่ามันไม่ใช่เฉพาะในมิติการเมืองเท่านั้นนะครับแต่ต้องเป็นประชาธิปไตยในทางเศรษฐกิจด้วย นะครับต้องมีความเสมอภาคเท่าเทียมเป็นธรรมในทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ อันนี้เป็นความหมายที่เป็นสาระสำคัญของอาจารย์ปรีดีแต่ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะในความหมายนี้หรือความหมายที่กว้างกว่านั้น ระบอบประชาธิปไตยมันคงจะเป็นโครงการที่ไม่สิ้นสุดนะครับ ไม่สิ้นสุดหมายความว่า แม้ว่าเราจะ ผลักดันให้เราเป็นประชาธิปไตยในแง่หลักการพื้นฐานแล้วนะครับเกิดความเท่าเทียมเป็นธรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นแล้วการต่อสู้ทางประชาธิปไตยมันก็จะ ลึกลงไปเรื่อยๆซับซ้อนลงไปเรื่อยๆอีกนะครับ นะครับสมมติว่าเรื่องประชาธิปไตยในทางการเมืองขั้นพื้นฐานเราไม่มีปัญหาแล้วเราก็ต้องไปสู้กันอีกประชาธิปไตยทางเพศ ประชาธิปไตยทางอาหารประชาธิปไตยทางภูมิอากาศนะครับ ไม่รู้จะไปถึงลึกไปถึงแบบไหนใช่ไหมครับเราอาจจะต้อง พูดกันในยุคสมัยอนาคตพูดกันประชาธิปไตยทางดิจิทัลทางเทคโนโลยีคุณจะเอาไงกับ เอ ไอ อัลกอริทึมไปถึงเรื่องนู้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สิ้นสุดนะครับ คือถ้าเมื่อไม่กี่วันนี้เราดีใจเรื่อง กฎหมายสมรสเท่าเทียมใช่ไหมครับ คือถ้าเราเอาเรื่องนี้เข้าไปถามคณะราษฎรในยุคนั้น อาจจะต่อต้านก็ได้นึกออกไหมครับ คือชุดคุณค่าเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับตามยุคสมัย นะครับตามยุคสมัยดังนั้นก็ต้อง บอกว่าประชาธิปไตยสมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นบรรลุเมื่อไหร่มันก็คงบอกไม่ได้มีแต่ว่าเข้าใกล้ไปเรื่อยๆนะครับลงลึกไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าประเทศไทยนั้นเรายังสู้กันในเรื่องประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานกันอยู่เลยนะครับขั้นพื้นฐานกันอยู่เลยแค่นั้นเองซึ่งเป็นเรื่อง น่าสะท้อนใจนะครับ ประเด็นถัดไปผมเข้าใจว่า ดูหัวข้อวันนี้แล้วเนี่ยดูเหมือนผู้จัดนะครับจะให้ความสำคัญหรือมีความ อาจจะมีความกังวลหรือคำถามตัวโตๆเกี่ยวกับความขัดแย้ง ในฝ่ายประชาธิปไตยนะครับในขบวนการประชาธิปไตยทั้งในมิติของพรรคการเมือง นักกิจกรรมทางการเมืองปัญญาชนรวมถึงประชาชนนะครับ ฝ่ายต่างๆก็เลยตั้งหัวข้อมาว่าเป็นเรื่องเอกภาพใช่ไหมครับเอกภาพในขบวนการประชาธิปไตย ทีนี้ ผมเอง ผมเอง เอ่อ คิดยังไงกับเรื่องเอกภาพในความหมายนี้นะครับ แน่นอนเรื่องเอกภาพมันก็มีความสำคัญ นะครับเหมือนเราพูดง่ายๆสามัคคีคือพลังใช่ไหม นะครับถ้าเรา มีความเป็นเอกภาพเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันก็มีพลังมากขึ้นแต่ จาก ประสบการณ์ของผมแล้วกันนะครับ ผมอาจจะมีประสบการณ์น้อยน้อยสุด <laughs> บนเวทีนี้แต่ว่า ผมคิดว่า เอกภาพ ของขบวนการประชาธิปไตยในความหมายที่ว่าเราไม่มีความขัดแย้งความเห็นต่างกันเลยเนี่ย นะครับอาจจะ อาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุด นะครับในการสร้างประชาธิปไตยในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะครับและอาจจะเป็นไป และอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรนึกถึง นะครับสังคมไหนๆเลย ที่มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันหมดทุกเรื่อง ใช่ไหมถ้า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 อยากเห็นเอกภาพในความหมายนั้นมันอาจจะกลายเป็นสังคมที่ไม่พึงปรารถนาก็ได้นะครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความคิดเห็นแตกต่าง นะครับ เอ่อเป็นเรื่องปกติและควรจะ เป็นส่วนหนึ่งในสังคมประชาธิปไตยด้วยนะครับแล้วก็ในขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยไม่ว่าในประเทศไทยหรือทั่วโลกก็เป็นเรื่องปกติที่เราไม่มีความเป็นเอกภาพสมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าแน่นอน ในแต่ละช่วง ระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นร่วมนะครับ เป็นเป็นเป็นประเด็นร่วมของแต่ละกลุ่มที่ แม้จะมีความเห็นแตกต่างกันในรายละเอียด บางประเด็นก็สามารถร่วมกันได้ในแต่ละยุคสมัยในแต่ละบริบททางการเมืองอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่า อาจจะสำคัญกว่าเอกภาพในความหมายที่ผมว่านะครับ คือผมคิดว่าขบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทย ให้ความสำคัญน้อยเกินไป ของเอกภาพในมิติที่ เป็นเอกภาพระหว่างเป้าหมายกับวิธีการครับ ผมคิดว่าเราให้ความสำคัญน้อยเกินไประหว่างเอกภาพระหว่างเป้าหมาย กับวิธีการและนี่อาจจะเป็น ปัญหาอันหนึ่งในขบวนการประชาธิปไตยของไทยในยุคสมัยที่ผ่านมาด้วย อย่างน้อยก็ในยุคสมัยที่ผมอาจจะได้มีประสบการณ์สัมผัสโดยตรง นะครับ ประสบการณ์สัมผัสโดยตรงนะครับ เอ่อ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าสำคัญ ครับ คือการผลักดัน เพื่อประชาธิปไตยในแต่ละกลุ่มในแต่ละพรรคการเมืองในแต่ละ ฝักฝ่ายประชาชนแต่ละกลุ่มมันมันอาจจะ ไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันถูกไหมครับ เป้าหมายสุดท้ายอาจจะไม่เหมือนกันวิธีการอาจจะ คิดแตกต่างกันได้แต่ผมคิดว่า เอ่อ เรา คือการผลักดันแต่ละเรื่องเราอาจจะมีท่าทีและจุดยืนไม่เหมือนกัน นะครับในแต่ละสถานการณ์ แต่ผมคิดว่า บางคนบางกลุ่มอาจจะเห็นว่าเรื่องนี้เร็วไปเรื่องนี้ช้าไปเรื่องนี้ต้องถอยไว้ก่อนเรื่องนี้ต้องรุกไว้ก่อนเรื่องนี้ยังไม่จำเป็นใช่ไหมครับแต่ ผมคิดว่าไม่ว่าเราจะเห็นยังไงล่ะวิธีการเนี่ยมันยืดหยุ่นได้พลิกแพลงได้ตามสถานการณ์แต่ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ย ในทุกจังหวะก้าวนะครับ ต้องไม่ไปลดทอน นะครับ เป้าหมายคุณค่าที่เป็น ที่เราอยากเห็น นะ ยังไปไม่ถึงไม่เป็นไรครับไปแค่ยอดมะพร้าวไม่เป็นไรยังไม่ถึงดวงดาวแต่ ไปแค่ยอดมะพร้าว การไปยอดมะพร้าวต้องไม่เป็นการไปโดยไปลดทอนทำลาย นะครับคุณค่า ของเป้าหมายที่เราอยากไป นะครับ ของเป้าหมายที่เราอยากไปหรือร้ายกว่านั้นก็คือไป ไปดึง ให้เป้าหมายนั้นนะครับ เอ่อไปไป ไปทำให้เกิด อุปสรรคกับเป้าหมายที่เราจะไปถึง
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้ผมคิดว่าผมให้ความสำคัญตรงนี้แล้วก็ก่อนที่จะมีคำถามสักเล็กน้อยผมก็อาจจะเพราะว่าผู้จัดอยากจะให้ผมสะท้อนประสบการณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับในยุคที่ผมอาจจะเติบโตมาก็คือหลังสุดเลยก็คือ
พฤษภา
ตั้งแต่
สามห้า
พฤษสามห้าเป็นต้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะ จนถึงปัจจุบันค่ะอา
ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยอันนี้ผมว่าผมเรื่องมันเยอะมากนะจะคิดพูดยังไงให้มันกระชับแต่ว่าผมให้ภาพรวมๆอย่างนี้แล้วกันแล้วอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะสะท้อนปัญหาให้เห็นอย่างที่ผมพูดนะครับ
ค่ะ
เอ่อ หลังพฤษภาสามห้าเป็นต้นมาเนี่ย แน่นอนมันเพิ่งผ่าน การต่อสู้ที่เราเรียกว่าเราขับไล่รสช.นะครับ ขับไล่ นายกรัฐมนตรี ที่มาจากคณะปฏิวัติเนาะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตอนนั้นเราชูคำขวัญ ว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งเห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บอ่ะผมยกตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆเสร็จปุ๊บพอสุจินดาลงจากตำแหน่งเป็นไงครับ แกนนำขบวนการประชาธิปไตยที่ขับไล่สุจินดา เพิ่งชูคำขวัญนะครับว่านายกต้องมาจากการเลือกตั้ง ปรากฏว่าพอหันไปมองนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งที่เหลืออยู่ในสภาครับ ไม่อยากได้ครับ ไม่กี่วันหลังจากนั้นบางกลุ่มเรียกร้อง นายกพระราชทานเลยนะครับ อยากได้นายกคนดีกว่านักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ดูเห็นไหมครับขบวนการประชาธิปไตยเรามีอะไรแบบนี้เสมอนะครับ นะครับแล้วสุดท้ายเราก็ได้คุณอนันต์ปัญญารชุน มาเป็นนายกรัฐมนตรีขัดตาทัพเป็นสมัยที่สองถูกไหมครับ แล้วเราก็แฮปปี้กันหมดเลย เนาะอันเนี้ยอันเนี้ย เป็นความน่าสนใจของขบวนการประชาธิปไตยในยุคนั้นนะ ในยุคนั้นคืออะไรครับผมพูดง่ายๆเลยก็คือ เรา สุดท้ายอ่ะเราก็ไม่อยาก ไม่อยากได้รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร แต่ขณะเดียวกันขบวนการประชาธิปไตยไทยก็ ไม่ไว้วางใจ นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับนี่ยังเป็นปมปัญหาที่ยังสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ดังนั้นจึง ไม่น่าแปลกใจนะครับที่ตอนรัฐประหารตอนปีสามสี่เนี่ยจริงๆคนต่อต้านคณะรัฐประหารน้อยมากนะครับ คนส่วนใหญ่ดีใจเพราะ ได้ขับไล่ รัฐบาลที่ เราเห็นว่าคอร์รัปชันใช่ไหมเป็นบุฟเฟ่ต์คาบิเนต ใช่ไหมครับ อ่าแล้วหลังจากปีสามห้าเป็นต้นมาเราเรา ก้าวหมุดหมายสำคัญของขบวนการประชาธิปไตย ไทยก็คือการปฏิรูปธงเขียวมีรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์นะครับ แล้วเราเคยยกย่องว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถูกออกแบบมาด้วย วิธีคิดที่มีปัญหาจนมาถึงปัจจุบัน บางส่วนด้วยนะครับ บางส่วนด้วยก็คือ ยอมรับละว่าต้องมีประชาธิปไตยมีการเลือกตั้ง อยากเห็น รัฐบาลที่มีความเข้มแข็งมีประสิทธิภาพครับ แต่ขณะเดียวกัน ไม่ไว้วางใจนักการเมืองจากการเลือกตั้ง ก็เลยไปออกแบบองค์กรอิสระเต็มไปหมดโดยหวังว่าองค์กรพวกนี้แหละจะมาตรวจสอบกำกับควบคุมนักการเมืองเร็วๆที่มาจากการเลือกตั้งถูกไหมครับ ความคิดทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ถูกไหมความคิดนี้ใช่ไหมครับและน่าสนใจนะครับไม่มีการพูดถึงการเพิ่มอำนาจสูงสุดของรัฐสภาเลยนะครับ ไม่ไม่สนใจรัฐสภาด้วยว่าจะควรจะมีอำนาจแค่ไหนแต่เห็นชอบอย่างยิ่งกับการพยายามที่จะลดอำนาจของสภาลดอำนาจของ ผู้แทนราษฎรจากการเลือกตั้ง ไปเพิ่มอำนาจให้นายกใช่แต่ลดอำนาจสภาผู้แทนราษฎรลงนะครับนี่นี่เป็นตัวอย่างความย้อนแย้งนะครับขณะที่นอกสภานั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ย ความคิดที่มันเติบโตมากนะครับคือความคิดที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยทางตรง ประชาธิปไตยทางตรงเกิดขึ้นจากบริบทที่แบบที่ผมบอกนี่แหละครับ ไม่ไว้วางใจเป็นประชาธิปไตยเป็นหัวก้าวหน้า นะครับไม่เอาเผด็จการไม่เอาแน่นอนนะครับ ไม่เอากลุ่มทุนผูกขาด ต้องการความเป็นธรรมแต่ไม่ไว้ไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในประชาธิปไตยระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่เชื่อใจไม่ไม่คาดหวังไม่เอาความหวังไปฝากไว้ที่ประชาธิปไตยตัวแทน ซึ่งเป็นความคิดที่ก้าวหน้ามากในต่างประเทศแต่ในบริบทของสังคมไทยมีปัญหาเพราะว่า โดยไม่ตั้งใจโดยไม่ตั้งใจนะครับแนวคิดแบบนี้กลายเป็นไปหนุนเสริม การลดทอนนะครับและทำลายอำนาจ การเมืองของพี่น้องประชาชนที่แสดงออก ผ่านระบบรัฐสภาผ่านการเลือกตั้งซึ่งก็ยังเป็นปมปัญหาจนถึงทุกวันนี้ดังนั้นเนี่ย หลายคนที่ เราเห็นว่าไปเป็นเคยเป็นปัญญาชนหัวก้าวหน้าเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองหัวก้าวหน้า แล้วทำไม ไปเป็นเสื้อเหลือง เห็นไหมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันมีรากที่มันโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ทราบแต่มันไปด้วยกันกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ ต่อต้าน นะครับต่อต้านประชาธิปไตยอย่างที่คณะราษฎรอยากสร้างขึ้นนี่แหละ นะครับโดยไม่รู้ตัวไปด้วยกันได้เลยนะครับไปด้วยกันได้เลย คือ ลดทอนความสำคัญ ของระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง เนาะอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์สำคัญจนถึงทุกวันนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างว่าวิธีการกับเป้าหมายคุณตรวจสอบรัฐบาลที่คุณไม่ชอบได้แต่ต้องไม่เลยเส้น ไม่เลยเส้นที่ตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์จนไปทำลายความชอบธรรมของประชาธิปไตยแบบการเลือกตั้งเสียเอง นะครับอันนี้ก็เบื้องต้นผมแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งค่ะค่ะขอเสียงปรบมือค่ะค่ะ ก่อนก่อนก่อนที่หวานจะปล่อยปล่อยคุณชัยธวัชไปนะคะขออีกคำถามหนึ่งนะคะ ทีนี้ภารกิจที่ยังไม่สำเร็จแบบนี้ค่ะและรวมถึงการที่ไม่ไปลดทอนคุณค่าของของการทำงานหรือวิธีการอื่นๆในกระบวนการประชาธิปไตยค่ะบทบาทของพรรคการเมืองที่ดีที่ควรจะเป็นที่จะเป็นตัวแสดงหนึ่งในการขับเคลื่อนหรือกระบวนการประชาธิปไตย ควรจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างนี้นะครับ ผม ต่อจากเมื่อกี้สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเชื่อมกับเรื่องพรรคการเมืองเลย แล้วความไม่มีความลักลั่นมีปัญหาของขบวนการประชาธิปไตยในด้านเก่าอีกฝั่งก็มีนะครับพอเราปกป้องนักการเมืองจากการเลือกตั้งมากๆด้วยความต้านรัฐประหารใช่ไหมครับแล้วมันมีช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยหลายปีนะครับตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมาทำให้เกิดการปกป้องพิทักษ์ นักการเมืองจากการเลือกตั้งแบบสุดขั้วไปอีกแบบในแบบที่แตะไม่ได้เลยถ้าแตะเท่ากับคุณเป็นอนุรักษ์นิยมถ้าคุณวิพากษ์วิจารณ์ นักการเมืองที่เป็นอยู่เท่ากับคุณเป็นฝ่ายรัฐประหารเป็นเสื้อเหลืองอันนี้ก็สวิงไปอีกแบบหนึ่งทีนี้กลับมาตรงนี้นะครับคำถามของอาจารย์เมื่อกี้คือว่าแล้วพรรคการเมืองจะมีบทบาทอย่างไร ผมคิดว่าอย่างนี้ก่อน เอ่อ ในบริบท ปัจจุบันก็คือช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมาผมคิดว่าเราเห็นชัดว่า ความปมความขัดแย้งทางการเมืองที่สำคัญมากๆก็คือว่ามันเกิดการประทะกันระหว่าง ในแง่ของอำนาจว่าตกลงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้อยู่ที่ใคร นะครับเป็นอำนาจของประชาชน หรืออำนาจอื่นที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนโดยแสดงออกโดยพื้นที่ที่มันแสดงออกอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆก็คือสภาผู้แทนราษฎร และรัฐสภา นะครับมันต่อสู้กันตรงนี้ นะครับในเชิงสถาบันทางการเมือง นะครับมันต่อสู้กันตรงนี้นะครับ ดังนั้น เมื่อพื้นที่ของสภาเป็นพื้นที่สำคัญมากๆในบริบท ความขัดแย้งในปัจจุบันพรรคการเมืองจึงมีบทบาทสำคัญ มากตามตัวไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นบรรยากาศ ทางการเมืองที่ และทางความคิดที่ต่างไปมากจากยุคที่ผมเรียกว่าคนความคิดแบบประชาธิปไตย ทางตรงเนี่ยเฟื่องฟูนะครับยุคนั้นผมพูดได้เลยว่านักวิชาการปัญญาชนหรือนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหัวก้าวหน้าแทบไม่สนใจเรื่อง การออกแบบสถาบันทางการเมืองเลยนะครับ แทบไม่สนใจเลยไม่ให้ค่าเลยนะครับไม่สนใจเลยแต่ผมคิดว่าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย สำคัญมากๆทุกรายละเอียดนะครับและพรรคการเมืองจะมีบทบาทสำคัญดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะบอกว่าพรรคการเมืองจะมีบทบาทอย่างไรผมบอกว่า สำหรับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย พรรคการเมืองมีความสำคัญมากๆและละทิ้งไม่ได้ถ้าพรรคการเมืองที่มีอยู่ ไม่ ไม่สามารถตอบคิดว่าถ้าพี่น้องเห็นว่าไม่สามารถตอบสนองความต้องการ นะครับและเป้าหมายทางประชาธิปไตยเป้าหมายของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ได้ก็ต้องช่วยกันสร้าง พรรคการเมืองแบบนั้นขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับช่วยกันทำไม่สามารถละทิ้งพรรคการเมืองได้ผมคิดว่า แล้วพรรคตัวพรรคการเมืองเองทำอะไรได้บ้างนะครับในบริบทแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าพรรคการเมือง สิ่งที่ทำได้หนึ่งเลย แน่นอนต้องต่อสู้ผลักดันวาระประชาธิปไตย อย่างต่อเนื่องนะครับ และลงเป็นรูปธรรม ในระดับ ในเชิงระบบและเชิงโครงสร้างไม่ว่าเราจะต้องผลักดันเรื่องการปฏิรูปกองทัพผลักดันการออกแบบสถาบันทางการเมืองใหม่ไม่ว่าจะในรูปแบบรัฐธรรมนูญหรือ การตีความกฎหมายอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มอำนาจของประชาชน ไปให้ได้เรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกัน ผมคิดว่าพรรคการเมืองถ้าเราเข้าใจ ภูมิหลังของปัญหาของประชาธิปไตยอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอย่างเดียวว่า มีฝั่งอนุรักษ์นิยม ที่คอยทำลายประชาธิปไตยแต่มันมีปัญหาอีกอีกแง่หนึ่งด้วยที่ต้องยอมรับว่า พฤติกรรมของพรรคการเมืองรวมถึงนักการเมืองเนี่ย มันที่หลายสิบปีที่ผ่านมามันไม่สามารถสร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ดังนั้นเนี่ยมันจึงสุ่มเสี่ยงในเวลามันเกิดวิกฤตเกิดปัญหาทางการเมืองที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ไม่สนใจที่จะปกป้อง ใช่ไหมครับระบบรัฐสภาประชาธิปไตยแบบการเลือกตั้งรวมถึงไม่ปกป้องพรรคการเมืองด้วย ดังนั้นพรรคการเมืองนอกจากจะไปผลักดันวาระประชาธิปไตยแล้ว ต้องมีส่วนอย่างสำคัญในการ กลับมาสร้างความเชื่อมั่น ความศรัทธา ของประชาชนต่อระบบรัฐสภาให้ได้ นะครับให้ได้ ส่วน จะมีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรก็ตาม ผมคิดว่า ความคิดเห็นแตกต่างกันนั้นต้องนำไม่นำไปสู่การใช้วิธีการ นะครับที่ไปลดทอนหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยเสียเองนะครับ อ่ะอย่างผมยกตัวอย่างผมคิดว่าผมวันนี้พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนะครับแน่นอนเรามีหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์มีหลายเรื่องที่เราไม่เห็นด้วย แต่เรามีเส้นของมันอยู่ว่า เราจะไม่ค้านไม่วิพากษ์วิจารณ์ ฝ่ายบริหาร ด้วยวิธีการอะไรก็ได้ นะครับ ถ้าเราเห็นว่า วิธีการแบบนี้หรือความคิดแบบนี้ มันชวนให้สังคมเลี้ยวขวา นะครับยูเทิร์น ห่างออกจากคุณค่าหลักการพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยเราต้องไม่ทำ อันนี้นะครับผมก็ยกเป็นตัวอย่างคือเวลามันไม่เยอะถ้าเวลาเยอะอาจจะเล่าให้เป็นรูปธรรมเห็นชัดมากขึ้นได้นะครับ